อันยองอาเซโย มื้อนี้น้องส้มบ่ได้มากินอาหารไทยจ้ะ มากินอาหารญี่ปุ่นจ้า มื้อนี้คืออะไรนี่ มาตั้งอยู่ข้างหน้านี่ แมงวันก็มาตอมนี่ค่ะ บ่หลับบ่นอนบ่เดี๋ยวนี้ นี่จ้ะ ที่มันคืออะไรเนี่ย วาซาบิ เอ้ย อันนี้ก็วาซาบิจ้ะ อันนี้คือชูชิจ้า มีหลายหน้ามากจ้ะ มี อันนี้เป็นสีเหลืองๆก็คือไข่หวานจ้ะ ใส่ไข่หวานจ้า อันนี้ใส่ปูอัดจ้ะ อันนี้ใส่แมงกะพรุนจ้ะ มีหลายหน้ามากจ้ะ เดี๋ยวน้องส้มจะมาซิมก่อนจ้ะ ว่ามันเป็นจั่งใดแน่ งั้นอันดับแรกน้องส้มต้องใส่วาซาบิก่อนจ้ะ ครั้งแรกที่น้องส้มกินวาซาบิจ้า มันจะเป็นอย่างไรมาก น้องส้มต้องเอาน้อยๆจ้ะ น้อยๆมันกะหืนแล้วจ้ะ เอาอีกนิดนึง อันนี้มันก็เป็นซอสที่กินกับชูชิจ้ะ ซอสแซ่บๆ แต่ว่าจ้ำหลายบ่ได้จ้ะ มาแล้วจ้ะ มากินอาหารญี่ปุ่นกับน้องส้มเด้อจ้า ฟินมากพี่น้อง โอ้โห วาซาบิกินกับของหวานของส้มนี่ ของมันแบบแซ่บมากจ้ะ เข้ากันมาก แล้วเรามาลองชิมไข่หวานกัน วาซาบิ ในซูชิน้องส้มมักไข่หวานมากที่สุดจ้ะ โอ๊ย แมงวัน แซ่บคักพี่น้อง แซ่บแซ่บ จะลองชิมนี่ดีกว่า เพราะว่าน้องส้มท่านละเคยชิมอันนี้มาก่อนเลยจ้ะ น้องส้มกินแต่ไข่หวานจ้ะ ผู้ใดมักหน้าใดเม้นมาบอกได้เรื่อยๆเด้อจ้า คันบ่ใส่วาซาบิกับน้ำจิ้มซอสมัน มันก็บ่แซ่บจ้ะ คำนี้ใหญ่มากวาซาบิ Angry Bird จ้า น้องส้มจะลองชิมเบิ่งแต่บ่ใส่อันนี้จ้ะ ว่ามันจะแซ่บบ่ กินกับซอสเบิ่งอย่างเดียวจ้ะ ก็แซ่บคือกันจ้ะ สาหร่ายน้องส้มก็มักคือกันจ้ะ สาหร่ายอันไผมักกะเม้นมาบอกได้เลยเด้อจ้า แบบตอนนี้น้องส้มหิวกินวาซาบิมากเลยจ้ะ อันนี้แมงกะพรุนอร่อยอร่อยจ้า น้องส้มจะกินกับซอสเบิ่งจ้ะว่ามันจะแซ่บบ่ น้ำจังยังดีครับ อันนี้มันก็เผ็ดนำจ้ะ แต่ว่ามันก็เผ็ดบ่แห้ง มีเบคอนกับไข่หวานน้องส้มมักจะแซ่บแซ่บ เอาไว้ทีหลังจ้ะ เพราะว่าของแซ่บ นี่ ไส้ปูอัดอร่อยอร่อย ปูอัดก็หวานคือกันจ้ะ แมงวันนี่แหม อันนี้คือไส้ทูน่านะจ๊ะ ที่น้องส้มทันละเคยกินมาก่อนเลยจ้ะ แซ่บคัก มันมีแครอทอยู่ในยำทูน่านำจ้ะ อิ่มละพี่น้อง อันนี้ถ้าเอาไว้กินตอนยามหิวอีกจ้ะ ถ้ามักบ่มักก็อย่าลืมมากดไลค์คลิปนี้นำเด้อจ้า อย่าลืมคอมเมนต์นำเด้อจ้า อยากให้น้องส้มเฮ็ดหยังก็เม้นมาได้เลยเด้อจ้า อย่าลืมกดติดตามนำเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ